กระทบที่ว่ามันเมื่อก่อนเราเคยหาปลาเนาะเราได้วัดหลาย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ละเพราะว่ามัน บ่ใจหน้าน้ำขึ้นมันก็ปล่อยมามันก็เลย <laughs> ขึ้นๆแห้งๆขึ้นๆแห้งๆเนี่ยมันบ่ใจหน้าของมันน่ะมันก็เลยผลกระทบหลายอย่าง
เราสร้างเขื่อนเหล่านี้เนี่ยเพื่ออะไร เพราะเราต้องการไฟฟ้าหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ใช่ ตอนนี้ไฟฟ้าเหลือ แล้วยังจะไปรับซื้อไฟฟ้าเพิ่ม จะลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มจากโครงการใหม่ๆเนี่ย เราเห็นว่ามันไม่ใช่เวลาที่สมควรเลย
ตัวจริงสนามข่าวเราลงพื้นที่มาที่ลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแนวเขตติดต่อระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทยหลังจากที่ชาวบ้านรวมถึงกลุ่มเครือข่ายประชาชน 8 จังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงนะคะมีข้อกังวลค่ะในเรื่องของผลกระทบในการสร้างเขื่อนปากแบงในพื้นที่สปป.ลาวซึ่งนอกเหนือจากที่ประชาชนคนไทยที่อาจจะต้องเสียค่าไฟเพิ่มแล้วยังมีผลกระทบในเรื่องของวิถีชีวิตของคนที่นี่อีกด้วยค่ะ สมเด็จสิงห์ทองชาวประมงพื้นบ้านบ้านศพกกตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายวัย 56 ปีคนนี้ทำประมงหาปลาในมหานาทีแห่งชีวิตหรือแม่น้ำโขงมากว่าครึ่งชีวิต เขาบอกว่าก่อนการสร้างเขื่อนไซยบุรีที่เป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำสร้างกั้นแม่น้ำโขงตอนล่างในเขตสปป.ลาวเขาสามารถหาปลาได้ตลอดทั้งปีมีรายได้มากพอจะเลี้ยงคนทั้งครอบครัวได้ แต่เมื่อมีการสร้างเขื่อนขึ้นทำให้ปลาไม่มาวางไข่ตามฤดูกาลซ้ำร้ายหากสปป.ลาวสร้างเขื่อนปากแบงขึ้นอีกเขามองว่าระบบนิเวศในลุ่มแม่น้ำโขงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
กระทบที่ว่ามันเมื่อก่อนเราเคยหาปลาเนาะเราได้วัดหลาย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ละเพราะว่ามัน หลายสาเหตุสาเหตุหนึ่งก็ น้ำที่ว่าเขื่อนจีนเขาเพิ่นปล่อยมาเนาะ บ่ใจหน้าน้ำขึ้นมันก็ปล่อยมามันก็เลย <laughs> ขึ้นๆแห้งๆขึ้นๆแห้งๆเนี่ยมันบ่ใจหน้าของมันน่ะมันก็เลยผลกระทบหลายอย่างปกตินี่ถ้าหน้า เดือนเมษาพฤษภานี่มันปลามันจะขึ้นมาเนาะมาวางไข่เอง เดี๋ยวนี้มันเลยหายไปจัดตักหายไปหลายอย่าง ตั้งแต่ปี51 52พู้นเนาะเพราะว่า ปลาปุ้นมันก็บ่ขึ้นมาเนาะแล้วก็นี่ก็ เปิ้นมาสร้างตาเรือเนี่ย เพราะว่ามันเมื่อก่อนนี่มันเป็นโป่งต่ำเนาะเขาฮ้องโป่งเนาะ แล้วมันเป็นที่ต่ำเป็นป่า ปลาแขมปลาอ้อเนี่ยแล้วก็ปลามันมาวางไข่แค่นั้น ปลาข้าวปลาทุกอย่างอะวางปลาซอยปลาอย่างนะเดี๋ยวนี้เพิ่นมาสร้างต่างแหมันก็เลย มันก็มีน้ำอยู่แต่ว่ามันเป็นไอ้ น้ำมันเนาะมันสาบน้ำมันอย่างเงี้ยมันบ่วางไข่อะ
การที่น้ำมันเทอะเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาให้กับเกาะดอนที่มีอยู่ในน้ำโขง
นอกเหนือจากระบบนิเวศของลุ่มแม่น้ำโขงจะไม่เหมือนเดิมแล้วนักเคลื่อนไหวกลุ่มอนุรักษ์เชียงของยังบอกอีกว่า หากสร้างเขื่อนปากแบงในสปป.ลาวเพิ่มอีก บริเวณผาไดอำเภอเชียงของจะเกิดน้ำเทอะและยิ่งสร้างผลกระทบเป็นวงกว้าง
ถ้ามันมีการสร้างเขื่อนปากแบงเนี่ยห่างจากที่นี่97กิโลเนี่ยบริเวณนี้มันเป็นบริเวณชายแดนเนาะ ชายแดนไทยลาว ถ้ามีการสร้างเขื่อน ปากแบงขึ้นเนี่ยสิ่งแรกที่มันจะผลกระทบก็คือเรื่องของระบบนิเวศที่จะเปลี่ยนไป เกาะแก่งหินผาเนี่ยทางตอนใต้ที่เหนือเขื่อนเนี่ยมันก็จะถูกท่วมหมด มันถูกแช่แข็งไว้ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ การที่น้ำมันยกระดับขึ้นเนี่ยจากการสร้างเขื่อนเนี่ย ปัญหาใหญ่ก็คือมันไม่ได้ยกระดับในแค่เขตของแผ่นดินลาว มันจะท่วมเข้ามา ถึงเขตระหว่างไทยกับลาวอีก นี่คือเรื่องใหญ่ที่เราเห็นก็คือแก่งผาได แก่งผาไดก็คือพื้นที่ที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ 3-4 เดือนในฤดูแล้งเพราะแผ่นดินไทยมันติดกับไอ้ แก่ง ติดกับดอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น4 เดือน 3-4 เดือนเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ของชาวบ้านที่ใช้ประโยชน์พื้นที่ของหน่วยงานของท้องถิ่นเข้าไปใช้ประโยชน์กัน ซึ่งถ้ามันน้ำมันเทอะและยกระดับมาท่วมอย่างเงี้ยหรือมากกว่านี้ แก่งดอนพวกนี้ก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วนี่คือการเสียพื้นที่หรือเสียดินแดนใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือประเด็นที่เราต้องทบทวนหรือต้องมาดูกันแล้วก็ศึกษาน้ำที่มันเทอะคือน้ำเมื่อมีการกั้นเนี่ยมีสันเขื่อนขึ้นมาน้ำก็ต้องยกระดับ ไอ้การยกระดับก็คือน้ำมันยกระดับคือเทอะก็คือถอยหลังขึ้นมา back up มา ใช่ไหมทางนู้น97กิโลมันก็ยกระดับมาถึงที่นี่ ไอ้การยกระดับมาถึงที่นี่มันก็จะท่วมทางนี้ ท่วมไปด้วยเพราะมันท้ายน้ำอยู่ตรงนี้
นอกเหนือจากสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีการสร้างเขื่อนปากแบง ผู้อำนวยการฝ่ายรณรงค์ประเทศไทยองค์การแม่น้ำนานาชาติยังบอกกับตัวจริงสนามข่าวว่า ยังจะกระทบต่อคนไทยทุกคนเพราะไทยเตรียมลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานน้ำเขื่อนปากแบงขณะที่ปริมาณไฟฟ้าสำรองของประเทศล้นระบบแล้ว
ตอนนี้นะคะประเทศไทยมีนโยบายที่จะขยายการรับซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะลาวเนี่ยจาก 9,000 เมกะวัตต์เป็น 1,500 เมกะวัตต์ซึ่งเป็นการขยายให้กับอีก 4 เขื่อนที่อยู่ในลาวนะคะโดยที่เขื่อนที่มีความคืบหน้ามากที่สุดตอนนี้คือโครงการเขื่อนปากแบง นอกจากนั้นก็จะมีโครงการเขื่อนหลวงพระบางทั้งหมดเนี้ย เราตั้งคำถามในฐานะประชาชนไทยผู้ใช้ไฟนะคะว่า กำลังการผลิตไฟฟ้าในระบบตอนนี้เนี่ยสูงถึง 49,000 เมกะวัตต์ แล้วก็ ช่วงพีคหรือว่าการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็คืออยู่แค่ประมาณ 28,000 เมกะวัตต์ ก็เท่ากับว่าปริมาณไฟฟ้าเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้ ในขณะที่ผู้ใช้ไฟฟ้าไทยทุกคนเนี่ยจะต้องจ่าย ค่าความพร้อมจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าทั้งหมด เนื่องจากสัญญาเป็นแบบ take or pay หรือว่าไม่ใช้ก็ต้องจ่ายนะคะ แล้วก็สัญญาผูกพันนานถึง 29-35 ปี มันทำให้เราเกิดคำถามว่าจุดเริ่มต้นที่1เนี่ยเราสร้างเขื่อนเหล่านี้เนี่ยเพื่ออะไร เพราะเราต้องการไฟฟ้าหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ใช่ ตอนนี้ไฟฟ้าเหลือ แล้วยังจะไปรับซื้อไฟฟ้าเพิ่ม จะลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพิ่มจากโครงการใหม่ๆเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่ใช่เวลาที่สมควรเลย นี่ยังไม่นับผลกระทบสิ่งแวดล้อม ผลกระทบด้านสังคม ผลกระทบข้ามพรมแดนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาค แล้วก็เป็นแม่น้ำสำคัญของโลกด้วย การประมงที่จะต้องสูญเสียการ เศรษฐกิจชุมชน เศรษฐกิจจังหวัดอย่างน้อย 8 จังหวัดริมแม่น้ำโขงที่จะต้องสูญเสีย แล้วก็เงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคนที่จ่ายค่าไฟทุกเดือน นี่เป็นสิ่งที่ต้องจ่าย
ผู้อำนวยการฝ่ายรณรงค์ประเทศไทยยังบอกอีกว่าแม้โครงการนี้จะเกิดขึ้นในพื้นที่สปป.ลาวแต่ผลกระทบเกิดขึ้นกับไทยโดยตรงดังนั้นการทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมจะต้องทำในไทยด้วยแต่โครงการสร้างเขื่อนต่างๆกลับไม่เคยมีการทำรายงานผลกระทบในไทยมาก่อน ตัวจริงสนามข่าวยังสอบถามเรื่องนี้กับประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากกลุ่มเครือข่าย 8 จังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงร้องเรียนไปยังคณะกรรมาธิการเพื่อขอชะลอโครงการนี้ ประธานคณะกรรมาธิการบอกกับเราว่าความคืบหน้าของโครงการอยู่ระหว่างการแก้ไขสัญญาตามข้อสังเกตของสำนักงานอัยการสูงสุด ที่ผ่านมาเคยเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงถึงรายละเอียดของโครงการ แต่หน่วยงานส่งเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานมาชี้แจง ซึ่งข้อมูลบางส่วนไม่สามารถให้รายละเอียดได้โดยเฉพาะร่างสัญญา
ตามปกติแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยของการ ซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณบาท50แต่ว่า สำหรับสัญญาใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.4 ถึง 2.9 บาทต่อหน่วย นะคะซึ่งก็ถือว่าเพิ่มขึ้น เกือบ2เท่าจากเดิมเนี่ยที่ตามแผนของ PDP เนี่ยวางไว้ประมาณ 9,000 เมกะวัตต์นะคะก็มีการเซ็น MOU เพิ่มขึ้นอีก 1,500 เมกะวัตต์เป็น 1,500 เมกะวัตต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเนี่ยก็ให้คำตอบที่ยังไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่เขาก็อ้างว่าที่ต้นทุนที่มันแพงขึ้นเนี่ยก็เพราะว่า ระยะเวลาเปลี่ยนแปลงไปค่าเงินเฟ้อค่าก่อสร้างมันสูงขึ้นก็เลยทำให้ ค่าไฟฟ้าก็ต้องแพงขึ้นตามทีนี้ก็เลยมาถึงว่าแล้วยังจำเป็นที่จะต้อง มีไฟฟ้าเพิ่มหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะคะเพราะว่าหน่วยเจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนเข้ามาชี้แจงเนี่ยก็ไม่สามารถแสดงให้เราดูได้ว่าการที่เราจะทำสัญญาซื้อขายไฟเพิ่มเนี่ยมัน จะสอดคล้องกับความต้องการในอนาคตหรือเปล่าสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าในอนาคตเนี่ยนะคะในอีก 10-20 ปีหลังจากที่ไฟฟ้า โรงไฟฟ้าเนี่ยมันสร้างเสร็จแล้วเขื่อนสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะตอนณวันนั้นเนี่ยความต้องการไฟฟ้าที่มันเกินมันจะเป็นเท่าไหร่ที่เราต้องใช้สำรองเป็นเท่าไหร่
ไม่เพียงคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจเท่านั้นที่ตรวจสอบโครงการนี้แต่ยังมีคณะกรรมาธิการการต่างประเทศที่ร่วมตรวจสอบด้วยซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่อยากให้กระทรวงพลังงานชะลอการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าพลังงานน้ำเขื่อนปากแบงออกไปก่อนเพราะมองว่าคนไทยอาจได้ไม่คุ้มเสีย พลสิทธิ์โรจนสุพจน์ถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน